ไทยเอง สิ่งนี้ จะว่าเป็นข้อดีก็ข้อดีนะพี่น้อง เพราะเขายืนยันว่าบริเวณดังกล่าวเป็นผืนแผ่นดินไทยใช่ไหม ก็คุณบอกว่าเราวางทุ่นระเบิดในผืนแผ่นดินของเราเองเพราะฉะนั้นคุณห้ามเข้ามายุ่งเกี่ยวเด็ดขาดใช่ไหม ถ้าเข้ามาบริเวณดังกล่าวลุกล้ำผืนแผ่นดินไทยใช่ไหม อันนี้เป็นความผิดพลาดของเขมรแท้ๆเลยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ยืนยันว่าเป็นของเขมร เขมรยืนยันว่าเป็นของเขมร พอเขมรทำชั่วลุกล้ำมาวางระเบิดเสร็จแล้วเขมรก็มีวิบากร้ายออกปากเองว่านี่คือพื้นแผ่นดินไทย เพราะฉะนั้นจากวันนี้ต่อไปไอ้เขมรเองไม่มีสิทธิ์เข้ามาบนบริเวณดังกล่าวใช่ไหม ถ้าเข้ามาบริเวณดังกล่าวถูกยิงตายเลยใช่ไหม ถ้าเข้ามาบริเวณดังกล่าวทหารไทยสามารถยิงสามารถระเบิดได้เลยใช่ไหม อันนี้แหละเป็นความพ่ายแพ้ของเขมรที่ทำชั่ว ทำอกตัญญูต่อประเทศไทยละเมิดนะกฎอนุสัญญาออตตาวาซึ่งเขาสัญญากันทั่วประเทศทั่วโลกนั่นแหละที่ทำสัญญานี้ใช่ไหม นี่คือความอัปยศนี่คือวิบากร้ายของคนที่ปิ้นป้อนตอแหลของคนที่ชั่วช้าของคนที่อัปยศใช่ไหม อยากได้แผ่นดินแทบตาย แต่ว่าอยากได้แผ่นดินไทยแทบตายแต่ว่าตัวเองทำชั่วนามาวางระเบิดบริเวณดังกล่าวแล้วอยากใส่ร้ายประเทศไทยว่าวางระเบิดในผืนแผ่นดินของตัวเองก็เลยประกาศออกมาว่าไทยวางระเบิดบนผืนแผ่นดินของตัวเองเพราะฉะนั้นผืนแผ่นดินดังกล่าวเป็นของไทยใช่ไหม เขมรยกให้ไทยเรียบร้อยแล้ว เขมรแพ้ศึกเรียบร้อยแล้ว ผืนแผ่นดินดังกล่าวเป็นของไทยอย่างถูกต้องแล้ว เห็นไหมคนทำชั่วมันจะพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆมันจะพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆอยากได้ผืนแผ่นดินแต่พอทำชั่วจึงประกาศว่าผืนแผ่นดินตรงนั้นเป็นของไทยเราใช่ไหม อันนี้แหละมันคือความซวยความโง่ของเขมรที่โลภโมโทสันใช่ไหม เห็นแก่ตัวใช่ไหม เป็นคนอกตัญญูอัปยศใช่ไหม เป็นอย่างนี้แหละและจริงๆแล้วถ้าเป็นผืนแผ่นดินไทยจริงๆเนี่ยเราจะไประวางระเบิดใส่คนไทยเราทำไมให้โง่ใช่ไหม ถ้าเราจะไปวางระเบิดจริงๆในผืนแผ่นดินของเราเพื่อโจมตีเขมรเราก็ต้องบอกคนของเราว่าอย่าไปเหยียบตรงที่เราวางไว้ใช่ไหม ใครจะไปโง่ให้คนของตัวเองไปเหยียบระเบิดที่ตัวเองวางไว้ใช่ไหม ไม่มีใครโง่ทำอย่างนั้นหรอกใช่ไหม เราก็ต้องบอกสิว่าอย่าไปเหยียบตรงนี้แล้วทำท่าไปตรวจใช่ไหมถ้าเราจะไปวางระเบิดบนผืนแผ่นดินเราและโจมตีเขมรน่ะใช่ไหม เราก็ต้องไปวางแล้วบอกคนของเราว่าอย่าไปเหยียบตรงนี้นะแล้วเราจะทำท่าไปตรวจเจอระเบิดใช่ไหม ใครมันจะโง่ไป วางระเบิดให้กับคนที่เรารักคนไทยก็รักคนไทยใช่ไหม แล้วจะบ้าวางระเบิดให้คนไทยไปเหยียบกับระเบิดทำไมใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด แล้วระเบิดยี่ห้อดังกล่าวชนิดดังกล่าวนั้นน่ะในประเทศไทยไม่มีใช้เลยใช่ไหม มันมีแต่ใช้ในประเทศเขมรใช่ไหม อ่ามีประเทศเขมรและประเทศอื่นๆที่ใช้ระเบิดนี้นั่นแหละและ คนไทยเองก็จับคลิปได้ว่ามีเขมรนั้นทหารเขมรหิ้วระเบิดอันนี้ไปวางชัดเจนเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็คือกัมพูชานั่นแหละคือเขมรนั่นแหละและวางใกล้บริเวณที่เขมรถอนออกไปนั้นนะประมาณร้อยถึงร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันเป็นทหารเขมรมาวางไว้ใช่ไหม มันไม่ใช่ของไทยเด็ดขาดนะไม่ใช่ของไทยเด็ดขาดเลยยี่ห้อดังกล่าวก็ไม่มีในผืนแผ่นดินไทยและมันมีจับคลิปไว้ได้ชัดเจนตัวเองรีบโพสต์ออกมาทางเขมรรีบโพสต์ออกมาว่าตัวเองน่ะดีใจมากไงดีใจมากที่วางระเบิดในแผ่นดินไทยแล้วคนไทยไปเหยียบระเบิดมาเจ็บใช่ไหม เลยดีใจมากใช่ไหม ก็เลยเผยออกมาแหมอวดดีว่า ทหารเขมรนี่แหละกูนี่แหละไปวางเองใช่ไหม ก็เลยโพสต์คลิปออกมาโอ้คนไทยก็แววไวเหลือเกินนะจับได้อย่างบันทึกไว้ได้อย่างรวดเร็วเลยใช่ไหม แล้วเขาก็รีบลบโพสต์อย่างรวดเร็วเลยนะแต่เราเก็บหลักฐานไว้ได้แล้วใช่ไหม แล้วจากการตรวจก็เป็นทหารนั้นยืนยันแล้วนะแม่ทัพภาคสองก็ยืนยันว่าเป็นการวางระเบิดใหม่นะไม่ใช่เก่าเพราะว่ามันยังไม่ได้มีหญ้าขึ้นนะเอาผ้าเอ่อเอาใบไม้ไปวางเท่านั้นเพราะฉะนั้น มันชัดเจน มันชัดเจนว่าเกิดจากทหารกัมพูชาลอบเข้ามาวางไว้ใช่ไหม ผมยังเคยพูดอยู่ว่าคุยกับพี่น้องว่าไอ้ที่เขาขุดคูเรตอ่ะนะขุดโคเรตเข้ามาประมาณร้อยสองร้อยเมตรเนี่ยนะที่เขาขุดไว้เนี่ย เขาถอนทหารออกไปนะเอาแน่ไม่ได้หรอกผมว่าผมยังคุยกับพี่น้องว่าไม่แน่นะทหารเขมรอาจจะวางระเบิดไว้ก่อนถอยไปก็ได้ใช่ไหม แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะหลักฐานข้อมูลต่างๆชัดเจนแบบนี้ทหารเขมรมาวางไว้ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย การทำชั่วร้ายอย่างนี้เป็นความชั่วร้ายอย่างยิ่งที่รัฐบาลเขมรทหารเขมรนั้นน่ารุกรานอธิปไตยไทยสร้างความเสียหายให้กับชีวิตของคนไทยเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันประณามช่วยกันประจานความเลวร้ายอันนี้ให้ทั่วโลกเลยใช่ไหม นานาอารยประเทศเขาก็จะรับรู้มากขึ้นมากขึ้นแล้วเขาก็จะคว่ำบาตรจะถอยการลงทุนถอยการช่วยเหลือถอยความสัมพันธ์กับเขมรใช่ไหม นี่คือวิบากกรรมอันเลวร้ายที่เขมรจะต้องได้รับและตอนนี้ประเทศต่างๆก็เริ่มถอยออกไปจากเขมรแล้ว เขาเริ่มถอยออกมาแล้วตอนนี้นะครับ แม้แต่คนดีในประเทศเขมรเองและในประเทศไทยเองก็จะไม่เคารพกับรัฐบาลชั่วทหารชั่วของเขมรใช่ไหม เพราะเขารู้ว่ามันทำให้เขาเดือดร้อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นยิ่งถ้านะถ้ารัฐบาลกัมพูชาทหารเขมรนะและนะรัฐบาลเขมร รัฐบาลและทหารเขมรไม่แสดงตัวที่จะรับผิดชอบสำนึกผิดรับผิดชอบในความชั่วของตัวเองทำนะทั้งๆที่มีคนมาประนามประจานมาบอกมากล่าวมามีมาตรการต่างๆนะถ้าคุณไม่สำนึก คุณไม่สำนึกผิดคุณไม่ขอโทษคุณไม่ ชดใช้ไม่แก้ไขอย่างสมน้ำสมเนื้อวิบากร้ายของคุณจะยิ่งรุนแรงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นใช่ไหม ความหายนะของคุณก็จะรุนแรงยิ่งขึ้นใช่ไหม รวมทั้ง รัฐบาลไทยด้วยนะที่ ไม่เอาใจใส่ในการปกป้องอธิปไตยไทยก็จะได้รับวิบากร้ายเช่นเดียวกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะที่ร่วมไม้ร่วมมือกับรัฐบาลเขมรทหารเขมรในการรุกรานอธิปไตยไทยคนเหล่านั้นย่อมได้รับวิบากร้ายด้วยใช่ไหม หลักฐานชัดเจนจากคลิปอัปยศหลุดออกมานั้น มันเป็นหลักฐานชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีไทยนั้นนะ ประกาศบอกว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามกับทหารใช่ไหม เป็นเขาเป็นฝ่ายเดียวกันกับฮุนเซนใช่ไหม มีอะไรก็จะ ให้ฮุนเซนออกบอกมาแล้วจะเราจะจัดการให้ใช่ไหม หลักฐานชัดเจนแบบนี้ มันชัดเจนว่า รัฐบาลไทยหัวหน้ารัฐบาลไทยนั้นเข้าข้างข้าศึกของไทยใช่ไหม เพราะฉะนั้นจึงทำให้ข้าศึกนั้นทั้งๆที่มีกำลังทหารน้อยกว่า ทั้งๆที่มีกำลังทหารน้อยกว่ากำลังเศรษฐกิจน้อยกว่าก็กล้าลุกลานแผ่นดินไทยใช่ไหม มันเกิดจากความเลวข้าศึกไส้ศึกที่อยู่ในแผ่นดินไทยด้วยใช่ไหม โดยเฉพาะผู้นำรัฐบาลและคนที่เกี่ยวข้องใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ต้องรับผิดชอบด้วยใช่ไหม งานนี้คนที่ต้องรับผิดชอบหนักเลยลักเลยก็คือรัฐบาลกัมพูชารัฐบาลกัมพูชาและรัฐบาลไทยใช่ไหม ต้องรับผิดชอบร่วมกันเพราะคุณเป็นต้นเหตุให้ทหารไทยได้รับการบาดเจ็บใช่ไหม ทำให้สุ่มเสี่ยงเสียอธิปไตยในดินแดนของเราใช่ไหม เราก็ต้องช่วยกันเปิดเผยสัจธรรมนี้ออกไปเพราะเมื่อสัจธรรมนี้เปิดเผยออกไปคนดีทั้งแผ่นดินก็จะช่วยกันปราบช่วยกันไล่คนชั่วใช่ไหม คนชั่วก็จะพินาศไปใช่ไหม ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องคนไทยทุกภาคส่วนทหารหาญทุกภาคส่วนนะในการปกป้องอธิปไตยไทยนะ ความอยู่เย็นเป็นสุขของประเทศไทยความมั่นคงของประเทศไทยขึ้นอยู่กับคนดีในประเทศไทยทุกภาคส่วนใช่ไหม คนดีทุกภาคส่วนต้องลุกมาช่วยกันนะครับทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่และขอยืนยันพี่น้องปิดท้ายนี้ก็คือว่า ความเสียหายของกัมพูชาน่าจะหนักที่สุดนั้น ไม่ใช่ว่า นะเรายิงเขาหรือเอาระเบิดใส่เขาณตอนนี้ณเวลานี้นะครับแต่ความเสียหายของเขาจะหนักที่สุดเลยถ้าคนไทยทุกภาคส่วนช่วยกันประณามประจานความชั่วของเขาใช่ไหม เพราะนานาอารยประเทศและคนดีทุกภาคส่วนก็จะไม่คบกับคนชั่วทั้งในกัมพูชาและในประเทศไทยใช่ไหม ไอ้พวกนั้นก็จะพินาศชิบหายไปใช่ไหม ชิบหายทั้งประเทศเลยใช่ไหม ถ้ายิงกันก็แค่ตรงนั้นแหละแต่ประนามประจานแล้วไม่ไปลงทุนไม่ไปคบความบาปมันพินาศทั้งประเทศเลยใช่ไหม คนกัมพูชาทั้งประเทศก็จะลุกขึ้นกระทืบรัฐบาลชั่วของกัมพูชาใช่ไหม รวมทั้งคนไทยทั้งประเทศก็ลุกขึ้นกระทืบรัฐบาลชั่วในประเทศไทยด้วยใช่ไหม อันนี้คือความที่น่าชิบหายที่สูงที่สุดของเขาเลยใช่ไหม ส่วนว่าเราจะตอบโต้ด้วยกำลังทหารหรือไม่นั้นมันต้องดูความเหมาะสมถ้าเขาลุกลามเข้ามาเห็นชัดเจนถืออาวุธเข้ามาลุกลามอธิปไตยไทยไทยก็สามารถที่จะตอบโต้ได้เลยใช่ไหม ถล่มได้เลยใช่ไหม อันนั้นไม่มีปัญหาอันนั้นสมน้ำสมเนื้อสมน้ำสมเนื้อแต่ตอนนี้ไทยต้องรู้เราต้องรู้สิ่งที่ทำให้รัฐบาลชั่วของเขมร รัฐบาลชั่วของไทยเจ็บปวดที่สุดพินาศที่สุดทุกข์ทรมานที่สุดล่มจมที่สุดคือประณามไปทั่วโลกบ่อยๆเลยใช่ไหม ให้คนทั่วโลกรับรู้ว่าคนเหล่านี้ชั่วช้าเร็วทรามใช่ไหม ควรจะกำจัดออกไปใช่ไหม นั่นแหละประณามออกไปมากๆแล้วผลเสียจะเกิดกับทั้งสองรัฐบาลมากๆทั้งสองรัฐบาลมากๆและคนที่ได้รับผลกระทบก็จะช่วยกันรุมกระทืบรัฐบาลชั่วทั้งคู่ใช่ไหม เรารุมกระทืบด้วยปัญญาด้วยความพินาศชิบหายทางสัจธรรมนี่แหละใช่ไหม ทางกฎหมายทางกฎสังคมทางวิบากร้ายนะทางนะการทูตทางการลงทุนด้วยและด้วยวิธีการต่างๆนั้นรัฐบาลชั่วทั้งสองประเทศก็จะพินาศไปใช่ไหม เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านครับร่วมมือกันปกป้องอธิปไตย